ให้วาง ตรงหัวนิ้วโป้ง โอเควิธีนะครับดูเนาะ ให้ก้าวเดินกันไปสมมติว่าเราจะแทง ขาวไปที่น้ำเงิน นะครับตรงนี้มันจะมีเห็นเส้นใช่ไหมฮะ ให้เราชี้คิวจากขาวไปน้ำเงินนะครับจับไว้ก่อนตรงไหนให้ด้ามคิวเนี่ยชนที่หน้าขาขวาใน โดยประมาณนะจริงๆแล้วไม่ต้องใช้ในตาเข้าเหลี่ยมนะเนี่ยเอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวต่อไปอ่ะในตาจะบังคับสรีระเราเอง โอเค ด้านขวาใน เห็นไหมฮะอันนี้คือขวาขวา ขวาในคือเกือบกลาง ไม่ใช่กลางเนาะให้เราจิ้มไว้เนาะ เราดูนะครับให้แยกเท้าไว้เลย เนาะอ่ามันจะเป็นอย่างนี้หนึ่งชี้ผมเรียกว่าชี้ สองเก้าก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า พอเท้าซ้ายข้างหน้าหน่อยเอวเราจะบิดออโต้ อย่ายืนแบบผู้หญิงนะ <laughs> ไม่ยืนเนาะพอไปซ้ายมันก็ต้องไปซ้าย สามวาง เอาคิววางฮะมันเห็นไหมมันจะได้แนวแทงแล้ววางไปบนเส้น สี่ก้มก็ดันมือซ้ายเข้าไปไม่เอาตัวเข้าไปนะฮะดันแต่มือเข้าไป เนาะเราก็จะก้มได้ต่ำโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราเอาตัวเข้าไปหลังมันจะโก่งแทงอย่างนี้เห็นไหมครับ มันไม่มีตัวล็อกเนาะแต่ถ้าเราดันเข้าไปมันจะก้มออโต้ เอาหน้าอกลงไปหาคิวอย่าดึงคิวมาหาหน้าอก เข้าใจไหม